เอาแล้วนี่เราจะทำงานเกี่ยวกับอะไรกันดีอ่ะ
การใช้ตัวอักษรภาษาไทยดีปะ
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยล่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ข้าต้องสั่งสอนไอ้เด็กพวกนี้ ให้รู้จักตระหนักรักภาษาไทยซะแล้ว
เฟิร์ส
ข้ามิใช่เฟิร์ส พวกเอ็งจงใช้คำให้ถูกต้องเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือในสื่อโซเชียล และอนุรักษ์ให้ชนรุ่นหลังสืบไป
จงตระหนัก รักษ์ภาษาไทย สืบสานไว้ให้ลูกหลาน
ประดิษฐ์มาช้านานเพื่อสืบสานความเป็นไทย